ลลลอตลตาาะีียววิวไไทปขั้นหนึ่งเท่าไรเขียวหนึ่งยี่สิบยี่สิบก็ลอยกาบาทอยู่แล้วก็เข้าเขาแยวกันวะน่ะมาจีไรให้กัน,กนแมนาแจก,แกเกงผย้สาว มาพี่น้องตอนนี้ทีมงานหออยู่อาดอนขมเอาที่ขามไปเมืองมอน,งน,นเบื้องอนนหน้า,นาก็เมนเมืองมนเนาพี่น้องเนาะรถก็ดขามใดต้องใส่เหื่อแต่ว่าเป็ดนี่ขามบอต้องใส่เหื่อเลยบอสลอยลงลุงลงลงุลงนะ,ะข,า,ขาวๆนะนั่นนี่บอกข,า,ขาวๆไปแล้วคืงทางแล้ว ครึ่งกลางนํำโค้งแล้วพูดนทีขามไปอีกเกาะหนึ่งบนจากปหูหัวกอยังแต่ว่ามองเข้าอยู่ในเป็นบาดนาสเปื่อยไปยังท้าเปือยนี่แหละบนบักกำลังมาเนาะบนตอนในขามเกาะหนึ่งแต่ว่าลบเมื่อทังเมื่อโคง้งบนมันจะ ก็ได้ขามบัก<อ>ขามควัวเอาเนาะอูนเป็ดไปหอนทุนแหละมานั่งพักผ่อนก่อนเงนยพักผ่อนย้อนอารมณ์เย,นย,นยน็นสบายทางบานเขานี่อาจจะโอนเนาะจะเข้าสิน้นชิ้นกับอากาศแหละเขาอยู่ใดบางคยอยู่บ่ได้มันห้อน เตรียมทาเพราะว่าทางนี้นี่ยังมีบักเนาะพี่น้องเนาะยังมีบักให้ข่าบอยู่กก็ลัวปรทธานเลยเสร็จลัวแล้ว,ว,ลวมันอไนจะมอเห็นมังเข้าเห็นลัวรักเนาะเอาหนิมีจะบัก๊กปูนเป็ดมอสถอดคำฟังนลยปูดพี่และลอยมาแต่นี่พี่และเป็ดนี่ มปมาแต่นี่พูดไปอ,อ่าอ่อนกลุงแม,มก็กบินอีกแหละโดนเราบินอีกแล้วกําลังมาเอาคนขาไปขาไปก็ประมมาณอยู่ช่องแสนเนี่ยแหละว,ว่าแสนหาเนี่ยแหละรถใหญ่ ก็บโดกันโดนเราบินสองเอถื่อแต่ว่ามาทางเมืองมุนเนี่ยเพราะว่าเบื้องพุนมีมีคั้วาขามแลวเนาะจากเมืองมุนหาปากซีฮันจากเมืองมุนไปหาเมืองปทุมพรก็มีคั้วาขามแวเนะาะแต่ว่าทางนี้ยังไม่ทันมีคั้วาขาม ยนเราลงบ่เป็นแนนนอะไรหมดคนเดียวคนเดียวเลย ยำเลยโล่งแล้วพี่้องนั่งเมื่อยอยู่นี่เฮาโนอนงามงาบเลยคนเดียวเลยคืนละขามมาเต็มพังฝุ่นมาพังนี่ หนหเท่าไรเขียวหนึ่งเจ็ดส <70. S 1> ิบเจบว่าบาทอยู่เลยหนึ่งเจ็ดสิจากนี้ไปกับไก่บัวหาหนนะอ่ายังปฐุมพรไก่บัวมันมัน,ม,นมันยัง้ามปฐุมพรแต่ว่าแม่บอก ไม่เคยไปนร่นทีไปนะไประมาณสองสางสมสองั่วโมงก็ขามอ๋อนี่ขามไปนี่บ้านนี่ยังขามไปเนี่ยขามไปเกาะเนี่ยโ,โอ้อ๋อจะด้ว่าเกาะนี่เมืองมุ่นหอรอบอเกาะนี่ยก็ได้เป็นเกาะเป็นกระดิ่งใหญ่เลยอ่าตอนนี้เป็นเกาะเนาะ เงาจักเงจักร้อยยี่สบห้นำันเงมันตอยกันเร่งมนตั้งตั้งังตั้ต้งจักามีจักอันนั้นที่แม่จักเก่าหรืจักใหม่เลยอง ของแท้เลยเด้การเลยย่แจกขนมหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ <ell> ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบสองสิบสามปเมืองมุนป่าฮาทริปบุรอษ <ส>พ่เี่น่เขเีย่าเขาบอท่านมาวะม่่มาเอาเอาขนมอือนมาน่อ้ยเอื่นเก็บเสียบเนี่ยเก็บเสีรวมๆกันนะลงมาจดาวขอานด้รวมกันามาจาก กนหมดทุม้ามมาจากบ้านเมืองแสนมาดอนขมเอแล้วก็ขามมาเมืองมแล้ว่ม่กันเราคูมกันไปแขมล็กน้อยสบายดีคุณแม่สบายดีมาเข่าแถวกันวันะกระชิให้กันแจกแจกครูละสามเลยเอาสสนิทสสนิทเลยมีอยังแจกลูกไกเดี๋ยวเอาอย่างสลับกัน แล้วลุงเมืองเกือกก็ได้ใจสนาลเปกัิงจงบัวไมดีกูนี่เกือขาดนี่ยี๋ยวลุงเกือไม่ไหมเอาอยู่เกือไม่หวาสลับกันเนี่ยิบัวอะไกันใส่ใส่ขาดเลยใส่ระลวมาสิใส่รวดเอ้าใ่ใ่ใส่ใสใจโนปน้าครับใจโนปน้าเออเออเปียกสีกันเป็นหวงเยกดมเปียนสีเปียนสีเป็นบะล่า น้ำเด่นเลยว่ะรองรองเทงโมเป็นมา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 ขอเชวมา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 ลูกเอขนมมาขนมมามาอยู่รถเดนขามาขี่ขามาขี่ขาม้าไม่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  จะขนมเล็กหน่อยใ่ครัมาครัมาล่ะไทยคลัวคนลอร้อนจะได้ว่ามันนักเรียนไือใหญ่เกลี่ยไม่ไ้เอาแจกไปหรอกไหแจกคนลครู ได้ล,ลงจแจกเกือบพูลคคูใส่อไรไม่อืดอึใหญ่ใส่อะไรให้พอดุ้่ยพอใส่อะไรเห่แม่เกือบเลนี่แม่ก็ใส่อะไรให้ลุงใส่อไรจะคนเลยออยไฟแจก,ก,แก,กปูลาคูแจก,กไปเลยูลคูลลคบ้องเลือใส่บ่อเอาเลยบ่ <a> เอาเลยเอาเลยเนาะเอ้าแล้วมันมันมุมีมันมุมี่ใส่ลูกถ้าปุ๊บแล้ก็ไ่ให้ช่วยมันมีเบอร์แหละอเอาว im <arr> ุละคูคุลคูได้ได้จะใส่อ่ใส่ใช่อะไรก็ได้ถ้าจะใก็เอาให้พ่อแม่ยใช่พอได้ก็พ่อเนาะพอถามว่าเกือบเมื่อไหร่ใส่เขามาตาเราข้างขานมาสันเด้อก็ต้องหายมาสันเด้อนี่ส่งมือกันเรียนบ้านเพื่อนโอ้คูใหญ่สบายดี คุณคู่กนอ่ะแม่แม่ลเโ่อไรเนาคุยไงไม่เห็แม่้ายจะไหนจะว่าภากันสาตรงียแต่ตรงใ้นอนนออคุยไงวะเนี เนี่ยไมอขอบใจลยายน่าพักหมดแล้วแต่ว่าน่าจะลวโอ้ยยังมดพักยังคือายแต่วันนี้เสออยู่ขีน่าคนขี้นาว่าสือพักข้าวลร้ได้ฝักตอใ้คุณครูบะใช่เลยวลูก บ่ไรแม่แม่ว่าไรพอพอผมเห็นลูกฝาเอาข้าันบ่ไรอี่ดีเลยสบายลุงพอลุงพอเอาอยู่้างเพียนใหญ่นี่ยเพหายว่า่ให้นักเรียนเขาอ่อคนน้ำหุนมวยการเลยเมื่อวานนี้กินนี่น่ากินมาฝากพอแล้วนี่ไม่ไมนะเห็ลวดเห็นลวด

ถ้าโตได้ดีได้ดีเลยหมูบวบใช้บัตรอะไรเบิ้แล้วฮะเบิ้แล้วใช่ใช่ใช่บ่ตรหนึ่้สคนสามคนเมื่อกี้สามเจอเบิ้ลหรือเจอเบิ้ลแล้วเอาขนมได้ไหมเอาคู่ที่หายคู่ค่คู่คู่มากู่นี เงินหน่อยป่เกอบุีูเกอรเบิร์อขอเดี้ครูขั้นไหนสิพักเนื้อเกอรเบิรจะได้เป็นนันไม่จะไดเป็นครูแต่ครูไปแล้วจะได้เป็นนันไม่จะไดนเป็นครูครูเป็นครูแดนควบมั่นแ้พอได้นี่ ใจนี่นี่ะอะไรเป็นอันแล้วอะไรเป็นครูครูเหือกน้อยเอาว่าครูกับครูเพราะาหลวงเร่อเป็นยากาัสีเม่ยเนยคุณสาราพผาสติกน่บ่พูดทั้งไม่เลกหน่อยพูดร้อนอยู่ว่ะ ลูกแถวนี้เขาจอดมาหลอนี่นะ๋ยว้าแหลกคู่อยู่บ่หมถกว่นเขาเอามาแหลกไม่แล้วไม่แล้วมึงนี่ะไม่จะทั้งอื่นเน้มาซาแลวมันรอท่านนวได้คู่ไปมาซาได้คู่ได้มาซาได้คู่ใครเป็นคูเลยเน้ว่นาเลยใครคู่ได้คู เอานีเอาห้งรด้่อวาตะเกไกนไปกดวะเออไ้กดโรงเรียนเอาไห้รงเรียนเอาไว้เอาไว้รงเรียนลเอาไว้รงเรียนได้อ่ครน้ำเพล่านี่น้ำผูวเฒ่ามาเด๋ยวไหนเบิร์ได้เนาะไเบิร์เาวะเ่มาเเยยยไย่มเดี๋ยวเ

นักเรียนบ้านบ้านนักลูกห่วยโก้ใช่รน้องบอกโอ้โนี่เหรอบ้านน้องโก้บ้านหวยโก้นักเรียนกับเจาะอ๋อนนึงม่ละเด็วคนหนึ่งบ่มาในบ้านนี่จะคู่หัวมาอยู่นี่หัดป้อใดหัดป้อหะป้ออนุบาล อ้คุณนี่อโอ้ปดหาร้อาอเรียกกนเรยล่แบกูก็ไล่อยู่จะมามื้อนี่คนอยขาทุงเฮียนนี่เพราะว่ามันไม่งานในบ้านคือนีอึดอน่อสแมถุงใหญ่ดงานบุญบอกตีักอึดน่อรักบ่มาตอนนี้เอาก็ได้เลยเอาลีะได้มกะ ตัวเมาตันบ่ดอกดิเคยยังกับเคยยังทอปทอปยังนี่สั่นตัวอะไรตัวสามตมนิ้งว่ะมีควายวิบัาิเหรอนี่เทปหน้าอยู่บ่ไก่มีว่ะไก่นีปลูกสวนอยู่บ่บ่บริษัปลูกยังบ่ดอกดิอ๋อปลูกจะได้แม่จะปลูกตุกขันเพื่อนจะได้ยังว่าบ่ปลไอพี่น้องเยอาคนไอหน้องเจ้านี่คนหนึ่ง 你为啥了不？嗯嗯